กราบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านที่เคารพอย่างสูง ดิฉัน มีความประสงค์จะซื้อที่ดิน และที่บ้านแห่งหนึ่งราคา2 ล้านบาท ซึ่งกำลังจะตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย แต่ที่จะกราบเรียนถามในวันนี้ก็คือว่าเมื่อสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบารมีหลวงพ่อช่วยไปปกเกศปกป้องปกเกล้าเกศาให้บ้านร่มเย็นเป็นสุขด้วยแล้วลูกจะทำบุญกับหลวงพ่อทุกๆวันตลอดชีวิตเลยเจ้าค่ะ
นี่ฉันไม่ต้องไปไหนนะ
ทำไม
ไปนั่งเฝ้าบ้าน
โอ้นี่กลายเป็นพระอยู่ยามเลย ดีเหมือนกัน
ใช้ได้ตกลง
ใช้เรียกถ้าเป็นพ่อจริงๆใช้ทุกรูปแบบเลยนะ
ใช่
แหมใครจะออกลูกก็เรียกหลวงพ่อเปียแชร์ไม่ได้ก็เรียกหลวงพ่อ ไอ้ที่ประตูน้ำมันตลกนะลูกศิษย์หลวงพ่อทั้งสองคนเลยก่อนจะไปจะมาพูดขอหลวงพ่อช่วยลูกสำเร็จด้วยไอ้เจ้านั้นก็เรียกหลวงพ่อเหมือนกันแล้วเวลาไปเปียมันชนกันพอดีราคาเท่ากันเลย
ไปเลย
แล้วทีนี้วิธีแก้ไขทำไงรู้ไหมหลวงพ่อนี่ไม่รักลูกไม่ลำเอียงรักเท่ากันคือเป็นเปรียบกันแกก็เลยบอกแม่ศรีบอกถ้าขอบารมีแม่ศรีนะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะ ไม่ได้ก็ชนโยนหัวโยนก้อย
อืม
ถ้าก้อยแล้วพ่อช่วยเอาอะไรถ้าหัวพ่อช่วยถ้าก้อยแล้วแม่ช่วยก็ปรากฏว่าเหรียญนั้นพอเหวี่ยงไปหล่นไปในท่อน้ำพอดี
อืม
เลยไม่ต้องได้เปรียบอยู่นั่น
เออดีนะ
แต่พ่อนี่แสดงว่าพ่อของแม่อุเบกขานะ